สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็พาทุกคนนะครับย้อนรอยถอยหลังมาเยี่ยมชมนะครับ ฟาร์มไก่บ้าน สิทธิโชคฟาร์มไก่บ้านกุมภาวาปีนะครับผม ฟาร์มไก่บ้านเงินล้านนะครับเพิ่น หนุ่มโรงงานนะครับผันโต จาก การเฮ็ดงานโรงงานนะครับผันตัวมาทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาเลี้ยงไก่บ้านเป็นอาชีพเป็นธุรกิจเลี้ยงไก่บ้านเชิงพาณิชย์นะครับผมสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวเราสิพาไปรับชมรับฟังกันนะครับผม ก่อนสิไปรับชมรับฟังฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ My Travel Farm เราได้เฮ็ดคลิปดีๆจั่งซี้ต่อๆไปนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจาก My Travel Farm นะครับผมมื้อนี้นะครับกับพาพี่น้องนะครับมาชม ฟาร์มไก่บ้านสิทธิโชคฟาร์มซึ่งฟาร์มนี้นะครับ มีไก่หลายร้อยตัวนะครับแต่ที่เล้าที่เราดูอยู่ตอนนี้เป็นเล้าไก่พ่อแม่พันธุ์นะครับผม มีพ่อแม่พันธุ์อยู่ทั้งหมดประมาณสามร้อยกว่าตัวนะครับผม เลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับผม จุดประสงค์หลักของฟาร์มสิทธิโชคฟาร์มก็คือการผลิตลูกไก่ขายนะครับผม ผลิตลูกไก่ ขายลูกไก่บ้านนะครับผลิตลูกไก่ขายพร้อมกับมีผลิตภัณฑ์ของฟาร์มก็คือนะครับก็คือมันหมักยีสต์นะครับผมท่อนหญ้าหวานอิสราเอลนะครับแล้วก็มีกากน้ำตาลนะครับผู้ใดสนใจที่อยากได้ผลิตภัณฑ์ของอ่าสิทธิโชคฟาร์มก็เข้าไปเบิ่งได้ที่เพจสิทธิโชคฟาร์มไก่บ้านกุมภาวาปีด้านหน้าที่เห็นนี่จะที่เป็นสีฟ้าๆนี่คือรางอาหารนะครับโดยใช้ท่อ พี วี ซี ผ่าครึ่งนะครับแล้วก็มาเรียง ตั้งไว้เพื่อให้ไก่กินเป็นรางอาหารก็คือรางอาหารแบบ ลดต้นทุนนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาแวบเข้ามาแอบเบิงรังฟักไข่นะครับเล้าฟักของสิทธิโชคฟาร์มว่าเล้าฟักของสิทธิโชคฟาร์มสิมีรูปแบบใดนะครับเราสามารถนำไปปรับใส่กับฟาร์มเราได้บ่นะครับนี่คือรังฟักของสิทธิโชคฟาร์มนะครับผมก็สิมีไก่มากำลังฟักรอฟักอีกหลายโตนะครับลูกไก่เพิ่นก็แข็งแรงนะครับลูกไก่มีขายนะครับใครสนใจติดต่อได้ที่เพจสิทธิโชคฟาร์มไก่บ้านกุมภาวาปีนะครับผม อันนี้คือรูปแบบของสิทธิโชคฟาร์มนะครับผม เดี๋ยวเราออกไปเบื้องด้านนอกนะครับผม ด้านนอกนะครับก็สิเป็น บริเวณคุ้ยเขี่ยตรงนี้ประมาณสามไร่นะครับผมให้ไก่สามร้อยตัวได้คุ้ยเขี่ยหากินอาหารตอนกลางวันอย่าง บุฟเฟ่นะครับผม พื้นที่ก็จะเป็น ต้นสวนยางนะครับสวนยางก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ จะเป็นร่มเงาให้ไก่ได้อาอาศัยร่มเงาในตอนกลางวันหลบแดดนะครับผม พื้นที่กว้างขวางสะอาดสะอ้าน แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนดีมากนะครับสำหรับสิทธิโชคฟาร์มนะครับ เหมาะกับ คอนเซปต์ที่ว่า เป็นฟาร์มไก่บ้านเงินล้านนะครับ ด้านสีเขียวๆนั่นจะเป็น สวนหญ้าหวานอิสราเอลนะครับหญ้าหวานอิสราเอลนี่เพิ่นก็ขายท่อนพันธุ์นะครับ โดยขายท่อนละหนึ่งบาทนะครับผมใครอยากได้ไปปลูกนะครับ เนื่องจากว่าหญ้าหวานอิสราเอลเนี่ยเป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูงนะครับ สามารถเลี้ยงสัตว์ได้เป็นอย่างดีนะครับว่าจะเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นงัวเป็นควายสามารถกินหญ้าหวานอิสราเอลเนี่ยได้หมดนะครับผม นี่นะครับพื้นที่เพิ่นนะครับ เลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องนะครับ เดินชมนะครับ เดินชม บริเวณนะครับของสิทธิโชคฟาร์มว่าบริเวณเพิ่นเพิ่นจัดล็อกเป็นแบบใดแน่เล้าอนุบาลเป็นแบบใดเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูเล้าอนุบาลของสิทธิโชคฟาร์มว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะครับผม ครับด้านหน้านี่จะเป็นเล้า อนุบาลไก่ อนุบาลลูกไก่ของสิทธิโชคฟาร์มนะครับ อนุบาลหลังจากที่ออกมาจากตู้ฟักแล้ว เพิ่นจะมีรูปแบบในการอนุบาลแบบใดนะครับผม ซึ่งเล้าอนุบาลเพิ่นก็จะเฮ็ดแบบมิดชิดจักหน่อยนะครับผมเพราะว่าลูกไก่บ้านที่ออกมาใหม่ๆนะครับ เขาจะต้องบ่โดนลมโดนฝน ต้องอยู่ในอากาศที่อบอุ่นนะครับผม เดี๋ยวเราเปิดแวบเข้าไปนะครับ ข้างในก็จะเป็นรูปแบบการอนุบาลโดยใช้ท่อซีเมนต์นะครับ โดยใช้ท่อซีเมนต์ที่เห็นนั่นคือลูกเป็ดนะครับ ลูกเป็ดบาวารี่เพิ่นก็มีขายกัน ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่สิทธิโชคฟาร์มไก่บ้านกุมภาวาปีนะครับผม นะครับ ข้างในก็จะเป็น ด้านนั้นก็จะเป็นเล้าอนุบาลไก่นะครับ ไก่เล็กนะครับผม ก็สิมีไฟกกนะครับ มีรางอาหาร มีรางน้ำนะครับผม โดยเพิ่นก่อปูนเฮ็ดเล้าแบบมาตรฐานนะครับผม โดยรอบนอกนะครับจะปิดด้วยผ้าขาวฟ้าเพื่อไม่ให้ลมเข้าไปในเล้าอนุบาลนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นพื้นที่คุ้ยเขี่ยเหมือนกันนะครับผม บริเวณสามไร่ในสวนยางนะครับผม ด้านสีเขียวๆนู้นก็จะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับผมถัดไปก็จะเป็นโรงมันหมักยีสต์ซึ่งกำลังสร้างโรงมันหมักยีสต์ ขนาด สิบ ตัน สองโรงนะครับผมสามารถมีอัตราการผลิตมันหมักยีสต์เพียงพอกับผู้ที่จะ ใช้บริการของสิทธิโชคฟาร์มอันนี้คือเล้าไก่ขุนน้อยๆนะครับ แต่ว่าเล้าไก่ขุนใหญ่อีกอยู่อีกส่วนหนึ่งนะครับ แวบกลับมานะครับเพราะว่าเบิงไก่ พ่อแม่พันธุ์ของสิทธิโชคฟาร์มนะครับกำลังกินอาหารนะครับ นี่คือประมาณ สามร้อย กว่าตัวนะครับ ดูไก่ ก็ออกหลายไข่ก็ออกดีนะครับผมเพราะว่าสิทธิโชคฟาร์มเพิ่นเลี้ยง นะครับ เลี้ยงแบบใช้อาหารลดต้นทุนก็คือใส่มันหมักยีสต์เป็นหลัก แล้วก็มีหญ้าหวานอิสราเอล พร้อมกับหัวอาหารอีกส่วนหนึ่งนะครับผม นี่คือน้องต้อมนะครับ เสื้อสีชมพูนี่คือเจ้าของฟาร์มหนุ่มโรงงานนะครับ ผันโตจากการ เฮ็ดงานโรงงานนะครับ มาเฮ็ดเกษตรนะครับ เลี้ยงไก่เชิงธุรกิจ เลี้ยงไก่ เชิงพาณิชย์นะครับทำให้เป็นธุรกิจครอบครัวนะครับ สามารถผลิตสร้างรายได้ได้เหมือนกันนะครับผมสามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับผม เพิ่นก็เป็นเกษตร รุ่นใหม่นะครับผมเกษตรรุ่นใหม่นะครับผม อายุยังหน่อยนะครับผม นี่คือไก่บ้านของสิทธิโชคฟาร์มโครงสร้างจะดีนะครับผมแล้วก็แข็งแรงมากนะครับ นี่คือ ตัวพ่อแม่พันธุ์ของสิทธิโชคฟาร์มนะครับพ่อแม่พันธุ์เพิ่นก็ขายกันนะครับ ไก่ขุนกับมี่นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจสิทธิโชคฟาร์มไก่บ้านกุมภาวาปีนะครับครับสำหรับคลิปนี้กับบ่มีหยังนะครับ พี่น้องกับพาทุกคนมาชมนะครับ มาศึกษานะครับว่าสิทธิโชคฟาร์มนะครับ มีหยังอัปเดต ขึ้นใหม่นะครับผม ก่อนจากกันไปนะครับกับฝากช่องไม้ทาเวลฟาร์มนะครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมกด Subscribe นะครับ และที่สำคัญใครอยากได้ผลิตภัณฑ์จากสิทธิโชคฟาร์มอยากได้ลูกไก่ อยากได้มันหมักยีสต์อยากได้ว่าหวานอิสราเอล ติดต่อได้ที่เพจนะครับ สิทธิโชคฟาร์มไก่บ้านกุมภาวาปีนะครับผมสำหรับคลิปนี้สิจากกันไปแล้วจากกันไปด้วยภาพไก่บ้านกินอาหารสวยๆนะครับ ไปกันแล้วครับครับ